สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะมาชมกันคลิป ต่อมาจากที่คลิปแรกส่งกันไปแล้วเรื่องก้อง ไหนนั่งมุ่งหน้ามาหาใบไม้ไผ่นะคะทีนี้ในขณะที่มาหาใบไม้ไผ่ไหนนั่งกำลังกวาดใบไม้ไผ่อยู่ ไม่ใช่หาใบไม้ไผ่อย่างเดียวมาแลกกันค่ะ ว่าไหนนั่งหาสิ่งหนึ่งอย่างใดไปด้วยแต่มีประโยชน์ นะคะที่มีประโยชน์ มีประโยชน์กับการปลูกต้นไม้ปลวนต้นไม้นะคะ แล้วก็เอาไปตำเนื้อเบ็ดได้ด้วยค่ะ ทีนี้เดี๋ยว ต่อเดี๋ยวมาจมกันเลยค่ะในขณะที่นายนั่งกำลังก่อนนะจะพบหรือไม่พบแล้วค่ะท่านผู้ชมค่ะ นี่คือสิ่งที่นายนั่งมาอ่านะคะ นี่คือชีวิตเด็กบานๆสไตล์นั่งสาวันค่ะ นะคะใส่ขวดไปก่อนใส่ขวดไปก่อน โอ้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  โอ้ใส่ยากใส่เย็นเนาะ ไหนนั่งเอาไปเนย เอาไปเป็นหนักปลวนปลวนดินได้ที่บ้านนะคะอ่าเจอแล้วเจอแล้ว มาเล่นี่กันค่ะท่านผู้ชมค่ะ นี่จุดยอดของการปลูกต้นไม้เลยนะคะ โอ้ โอ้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  ในเมื่อ <laughs> ในเมื่อหมอบอกว่า <laughs> ในเมื่อคุณหมอบอกว่าตามงานนักในนั่งจะทำงานที่เบาที่สุดนะคะคือมาจับไส้เดือนนั่นเองค่ะ อ่า อีกตัวซุนไปไหน นะคะ สำหรับใบไม้ไผ่ อ่าสำหรับใบไม้ไผ่เตปุแล้วนะคะที่มันตับต้มกันแบบนี้ อ่าเอาไปใส่โคนต้นไม้ที่เราปลูกไว้นะคะ และในขณะที่ ในขณะที่ได้ใบไม้ไผ่ไปใส่โคนไม้แล้วนะคะเราก็ได้ไส้เดือนไปด้วย ได้ไส้เดือนไปด้วยอ่ามาดูกันนะคะอายะลังกา ไปไหน อ่า จับ จับนะคะจับโอ้ ใกล้มาช่วยหน่อยนั่งจับมั่งค่ะ จับไส้เดือน <laughs> อ๋อไหนกันนะเต เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวค่ะรอเดี๋ยวนะคะ รอเดี๋ยวนะคะ ในขณะที่นายนั่งกำลังจับไส้เดือนยัง <laughs> ตุลักตุเล่นะคะก็มีรถป้านมาก็ก็ตูดด้วยกันแล้วกันค่ะแต่ไม่สามารถที่จะ ไปเลื่อนรถได้แต่ว่าก็กา สามารถที่จะปั้นต่างมาได้ เรียบร้อยแล้วในนั่งกะ ทำหน้าที่ของตัวเองต่อไปค่ะ คนหน้ากันต่อนะคะอ่ะมาเละตานผู้ชมค่ะ ไล่ตานว่านายนั่งเอาไปไหนไส้เดือนนะคะ อ่า นายนั่งเอาไปไหนอ่าจับ ใส่กวด อ่าจับใส่ขวดถ้าว่ากระยะกระแยงไม้ไส้เดือนเราไม่เตะไปรังเกียจมันใส่นี่ค่ะ อ่าในขณะที่นายนั่งกำลังทำคลิปอยู่จับไส้เดือนก็มีคนป้านมาตามมานะวันทำไมเลย ช่วยกดจอง YouTube กันนะ <laughs> ไล่คนตามว่ากระยักกระแยงไม้ไส้เดือนอ่าตามว่าเราไปกระยักกระแยงมันทำไรไส้เดือนไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนไส้เดือนไม่ได้เป็นภาระของสังคมอ่าทีนี้เราไม่ตีไปเครียดมันไส้นี่ค่ะ ก็เลยกลายเป็นว่านายนั่งกะกลาจับไส้เดือน นี่คือชีวิตการเป็นโยที่แบบว่า ในช่วงของการไม่ได้ทำการแสดง ผ่อนคลายคลายเครียดนะคะ ผ่อนคลายคลายเครียด คลายเครียดด้วยการปลูกต้นไม้พอเราปลูกต้นไม้แล้ว อ่าถือว่า เรา ก็ โชคดีนะคะโชคดีเรามีต้นไม้ไผ่อยู่แก่แก่บ้านนี่คือประหยัดการเจอใบกำปู ประหยัดการเจอ เจอปุ๋ยเราทำเองนะคะ ทำเองเพราะในนั่ง อ่า มักน้ำมักหัวปลาดุกไว้นะคะ และตึงก็ที่นี่สู่ดินมาไว้สู่ดินแดงมาจากเก้าใจส้น เจอดินแดงจากเก้าใจส้นมาไว้ก็ อ่าเอาใบไม้ไปปลูกปลูก แล้วก็ไปผสมกับดิน พอไปผสมกับดินเสร็จเอาน้ำมัก ราดไว้นะคะเอาน้ำมักราดไว้แล้วก็เอาตุ้งปฏิกกลุ่มดินนั้นไว้ ดินก็จะกลายเป็นปุ๋ยมักปลูกต้นไม้ออกมาก็สวยงามตามผู้ชมค่ะหายเหนื่อย หอบ นะคะ ต่างเหนื่อยต่างหอบ ทีนี้แหละบรรยากาศบ้านเราอ่ะปากกันมาแลกคลิปนี้ยาวสักนิดค่ะไม่เปลือค่ะ ฮ่าไหนนั่งป่ามาแลบรรยากาศแต่มันแสนจะบายใจเนี่ยค่ะบรรยากาศบ้านเรานะคะในเวลาแดดร่มลมตกปันนี้ นี่กับส่วนไม้ไผ่ของลุงปุ่น อ่าไม่ใช่ลุงปุ่นป้าแต๋วอันนี้ลุงปุ่นป้าดานะคะ อยู่แก่ๆกับบ้านไหนนั่งนี่ค่ะ มาเลยบรรยากาศและนี่ส้มนาว ส้มนาวอ่าไส้ปั้นของลุงปุ่นนี่ก็คือ ที่ไหนนั่งนำไปปลูก นำไปปลูกลูกดอกหมากน้ำดีมากนะคะรสชาติใกล้กับมะนาวบ้านที่สุดเลย นี่คือสวนมะนาวก้องลุงปุ่นแต่ก้องลุงปุ่น ตอนใหญ่โตโลกังกะตอนตอนก้องไหนนั่งไม่ใหญ่ขนาดนี้เพราะว่าการดูแล เอาใจใส่ไม่เหมือนกันนั่นเองนะคะ ก็เลยค่ะ สะพานนี้ เดินข้ามไปอำเภอศรีนครินทร์ นะคะ แล้วก็เดี๋ยวคลิปนี้ไม่อยากให้ยาวจนเกินไปจากที่ไหนนั่งจับไส้เดือนประสบความสำเร็จและจะเอาไปเพาะเลี้ยงไว้ที่บ้านหลังจากนั้นมาพบกันคลิปต่อไปนะคะว่านายนั่งเพาะเลี้ยงไส้เดือนไว้แล้วจะทำกันอย่างไรต่อไปค่ะกดติดตามให้ด้วยสวัสดีค่ะ